วันนี้ผมก็จะมากรองให้ดูนะครับ ว่าวิธีการกรองของผมทำยังไงให้น้ำใสมากที่สุดนะครับสำหรับ คือผมใช้ใบ โลครึ่งน้ำ15 ลิตรนะครับ ก็มาดูกันนี่คือผมต้มไว้ตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ประมาณ9 โมงเช้านะครับ มันก็จะตกตะกอนนะครับ ประมาณนี้นะ พอตกตะกอนใช่ไหมผมก็จะมาเท โดยใช้ที่กรองอันนี้ อันนี้จะเป็นที่กรองครีมนะครับ ที่แบบว่าผมได้มานะ ตัดแบ่งคนอื่นเขาจะเหลือแค่นี้แต่ก่อนนี้ใบเบลเลอร์นะครับ มันหาซื้อไม่ได้นะ นั่นก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ใช้ผ้าคอตตอน บางคนก็ใช้ พวกเสื้อนักเรียนพวกอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้นะครับ เราก็กรองใหม่ อันนี้ก็เราคือเราไม่ต้องเขย่าไม่ต้องคนนะครับ เราเทช้าๆไป พยายามอย่าให้น้ำมันสั่นนะครับ อย่าให้น้ำมันสั่นไหวมันอะไรอย่างนี้นะ ใช้เวลาหน่อย อันนี้ก็เรียวๆเลยไม่มีแบบกดหยุดกดอะไรนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลย คือถ้าเกิดจะใสกว่านี้มันก็ใสได้นะครับ แต่ว่ามันช้าไง แล้วผมทำคนเดียวด้วย อันนี้คือสำหรับคนที่ทำคนเดียวนะครับ ดูไว้ น้ำใบ1 กิโลครึ่ง น้ำไม่เกิน15 ลิตรนะครับ มันใสกว่านี้ก็คงจะก็ได้ใสกว่านี้ได้ครับ แต่ว่ามันก็ จะช้านะครับ มันไม่ทันการกินนะครับ เนี่ยนะเห็นน้ำที่ผมเทป่ะ เนี่ยถ้าเกิดมันตกตะกอนแล้ว มันจะใสประมาณนี้นะ ผมไม่รู้ในกล้องมันใสหรือเปล่านะแต่ ลูกตาผมมันมองว่ามันใสนะครับ ประมาณนั้นนะปึ๊บ อันนี้คือผมไม่ได้แช่น้ำไม่ได้อะไรเลยครับ ปล่อยให้มันเย็นตามปกติเลย แต่ว่าเอาใบกับน้ำแยกออกจากกันนะครับ ใบต้องเอาออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นน้ำจะแดงนะ สำหรับคนที่ มีเวลาเยอะ ไม่รีบกิน เห็นตรงตะกอนปะ ดูนะครับ มันจะมีตะกอนอยู่นะ เห็นปะ ตะกอนที่นอนก้นนะครับ คือผมก็พอนะ เห็นนะ ดูที่กองผม มันมีน้ำอยู่ในนี้นะ มีน้ำอยู่ในนี้ แต่ว่ามันจะหยดเฉพาะน้ำที่ใสออกมานะครับ เนี่ยนะมันนิ่งละก็คือน้ำไม่ไหลละ เราก็เททิ้งนี่ ถ่ายตรงนี้ นี่คือน้ำที่ผมทิ้งนะครับ เห็นไหม ดูเลย สิ่งนี้คือสิ่งที่เราไม่ควรเอาเข้าไปในร่างกายนะครับ กินน้ำใสก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เมานะครับ มันก็มีสารอาหารเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คือตัวยางของมันนะ ยางตะกอนอะไรต่ออะไรที่มันไม่สมควรเอาเข้าร่างกายนะครับ เราควรทิ้งนะ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมทำให้เราเป็นนิ่วทำให้เรา เป็น กระเพาะปัสสาวะเยี่ยวขัดทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูแลตัวเอง นี่คือวิธีการกรองของผมนะครับ ง่ายๆเลย ทุกคนเอาไปทำกันได้ โอเคครับ